สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านอยู่กับผมพล MotoRival เช่นเคยนะครับ ในวันนี้ครับผมอยู่กับเจ้านี่เลย PCX 160 ซึ่งที่จริงแล้วทางทีมงาน MotoRival แล้วครับน้องจอนได้เคยทำรีวิวแบบ First Impression ไปตั้งแต่ตอนที่มันเพิ่งเปิดตัวหมาดๆเมื่อต้นปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ แต่วันนี้เราได้มีโอกาสมาอยู่กับมันเต็มๆอีกครั้งหนึ่งซึ่งผมจะมาทำ Full Review และเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเครื่องยนต์บล็อก eSP Plus ที่หลายคนพูดกันว่ามันแรงครับ แรงอะไรจริงจังเลย ตั้งแต่ต้นยันปลายเนี่ย มันจะจริงเท็จแค่ไหนครับ เริ่มที่รูปลักษณ์ถ้าดูเผินๆเนี่ยหลายคนต้องบอกว่า PCX 160 อาจจะดูไม่ค่อยแตกต่างจาก PCX 150 สักเท่าไหร่นัก แต่ในความเป็นจริงครับมันปรับใหม่ทั้งหมด ตั้งแต่ตัว fairing เอง เส้นสายเขาก็จะดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ตัวชุดไฟหน้าและไฟเลี้ยวจะเป็นเส้นสายเดียวกัน ไม่ได้แบ่งออกเป็น 2 ชั้นเหมือนกับตัว PCX 150 ชุดไฟท้ายได้มีการ redesign ใหม่ให้มีความกระทัดรัดยิ่งขึ้น ชุดกุญแจเป็น Honda Smart Key ซึ่งจะมีในส่วนของตัวปุ่มเรียกรถและสัญญาณการขโมย ในส่วนของเก๊ะฝั่งซ้ายมีความใหญ่และลึกพอประมาณ เพียงพอที่จะสามารถใส่สมาร์ทโฟน กระเป๋าสตางค์รวมไปถึงกุญแจและของจุกจิกได้อีกประมาณหนึ่ง นอกจากนี้พอร์ตจ่ายไฟก็ให้มาเป็นแบบ USB Type C ตามมาตรฐานนิยมสมัยใหม่เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของชุดมาตรวัดนะครับผมเป็นหน้าจอ LCD Digital Backlight สังเกตได้ว่าจะถูกแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นบอกความเร็วเป็นตัวเลข ด้านบนมีนาฬิกา เกจ์น้ำมันเป็นสเกล ทางฝั่งซ้ายตัวเลขตรงนี้คืออัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ย ด้านขวาครับสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นโอโดมิเตอร์โดยรวม Set Trip หรือว่า HSTC ซึ่งจะมีลูกเล่นคือสามารถกดที่ปุ่มด้านขวานี้ เพื่อปิดระบบ HSTC หรือ Traction Control ได้นะครับ โดยสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยจะปรากฏขึ้นอยู่ทางด้านขวาและก็ทางด้านซ้ายของตัวมาตรวัด นอกจากนี้ครับอยากให้เพื่อนๆสังเกตที่แถบไฟเลี้ยวของมันนิดนึงครับ มันจะเป็นแถบสีเขียวนะครับ วิ่งกระพริบอยู่ ตรงนี้ถ้าเกิดขี่ในกลางคืนเนี่ยมันจะค่อนข้างสว่างเข้าตามากพอสมควร แต่ Honda ครับจงใจออกแบบเป็นแบบนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ลืมเปิดไฟเลี้ยวค้างเอาไว้นั่นเอง สำหรับชุดแฮนด์บาร์ตัวนี้นะครับ องศาของเขาจะงุ้มเข้าหาลำตัว ซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตให้ดี ตัวชุดตุ๊กตาแฮนด์ของเขาครับ ที่ฐานมันจะขยับให้ตัวได้อย่างนี้นะครับ ข้อดีคืออะไร Honda ออกแบบแบบนี้มาเพื่อเวลาที่รถล้มเนี่ยมันจะได้ช่วยซับแรงและลดความเสียหายลง ชุดสวิตช์แฮนด์ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาจะเป็นรูปแบบพิมพ์นิยม ซึ่งฝั่งขวาจะมี Idling Stop และไฟ hazard มาให้ ถังน้ำมันกลางลำตัวมีความจุอยู่ที่ 8.1 ลิตร ตัวเบาะนั่งจะแยก 2 step ชัดเจนระหว่างผู้ขี่และผู้ซ้อน ซึ่งรุ่นท็อป ABS คันนี้จะตัดด้วยสีน้ำตาล เมื่อเปิด U-Box ขึ้นมาจะพบกับ U-Box ความจุ 30 ลิตร ใหญ่เพียงพอที่จะสามารถวางหมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้ 1 ใบสำหรับชุดท่อไอเสียออกข้างได้มีการปรับ redesign ใหม่ ซึ่งให้เพื่อนๆสังเกตง่ายๆครับ คือเขาจะเพิ่มในส่วนของตัวข้อปลายท่อขึ้นมา ตัวชุดล้ออลลอยทางด้านหน้าจะสวมยางไซส์ 110/70 ขอบ 14 และด้านหลัง 130/70 ขอบ 13 ซึ่งชุดล้อขนาดไซส์ทางด้านหลัง PCX 160 จะเล็กกว่า PCX 150 อยู่ 1 เบอร์ เพราะตัว 150 จะขอบ 14 แต่ในส่วนของไซส์ยางทั้งด้านหน้าและด้านหลังจะขยับกว้างขึ้น 1 เบอร์ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงในส่วนท่านั่งของ PCX 160 คันนี้กันต่อเลย เริ่มที่ความสูงเบาะถึงพื้นของเขาจะอยู่ที่ 764 มิลลิเมตรนะครับ แล้วตัวผมเองเนี่ยสูงอยู่ที่ 175 เซนสวมรองเท้าผ้าใบ ก็จะเห็นได้ว่าสามารถหย่อนขาได้สบายเลยครับ เนื่องจากในส่วนของตัวปลายเบาะของเขาตรงเนี้ยจะแคบอยู่ประมาณหนึ่งนั่นเองครับ จุดต่อมาองศาแฮนด์คือผมจะพบว่าช่วงระยะแฮนด์กับลำตัวของเราเนี่ยมันจะค่อนข้างใกล้ไปสักหน่อยครับ คือถ้าสังเกตนะครับผม ลองนั่ง ล่นก้นครับมาติดในส่วนของตัวเบาะด้านหลังก่อนที่จะขึ้นไป step ของคนซ้อนนะครับ ระยะประมาณนี้เวลาหักเลี้ยวเนี่ยครับมันจะรู้สึกว่าศอกติดลำตัวไปสักหน่อย ในจุดนี้เนี่ยผมมองว่าอาจจะแก้ปัญหาได้โดยการที่ปรับองศาแฮนด์หรือจะเปลี่ยนแฮนด์แต่งเปลี่ยนตุ๊กตาแฮนด์ที่เยื้องไปด้านหน้าสักหน่อยนะครับเพื่อทำให้ช่วงระยะของตัวแฮนด์กับลำตัวเนี่ยออกไปมากยิ่งขึ้น จุดนี้ก็จะช่วยได้ครับ เนื่องจาก แฮนด์เดิมๆของรถเขาแม้ว่ามันจะไม่ได้กว้างมาก แต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตองศาของเขานะครับ มันจะหักเข้ามาและงุ้มเข้าหาลำตัวมากพอสมควรครับ โอเคครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะพูดถึงในส่วนตำแหน่งเบาะของผู้ซ้อนกันบ้าง ก่อนอื่นเลยผมจะพูดถึงตัวพักเท้าคนซ้อนก่อนครับ คือเขาจะเก็บเรียบเนียนไปกับตัว body รถ และสามารถใช้เนี่ยครับส้นเท้า เกี่ยวออกมาได้เลยอย่างง่ายๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายไม่ต้องก้มไปแล้วก็ใช้มือเปิดออกต่อมาก็คือในส่วนตัวความกว้างของเบาะผมต้องเรียนอย่างนี้สำหรับสรีระผมเองเนี่ยครับก็ไม่ได้ตัวใหญ่มากตอนนี้นั่งได้เต็มก้นอยู่แต่ถ้าเพื่อนๆผู้ซ้อนคนไหนนะครับที่อาจจะตัวใหญ่สักนิดนึงเนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่าก้นเนี่ยอาจจะตกบริเวณขอบเบาะด้านข้างได้ครับจุดนี้แต่โดยภาพรวมการวางเท้าเนี่ยยังถือว่าทำได้สบายทั้งในส่วนขององศาเข่าที่วางลงไปแล้วก็อย่างที่บอกว่าตัวพักเท้าของเขาครับเป็นแผ่นขนาดใหญ่ทำให้เราสามารถลงน้ำหนักได้เต็มฝ่าเท้าจุดนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีเพราะทำให้เราไม่เมื่อย และต่อมาครับในส่วนของตัวมือจับกันตกเนี่ยผมต้องบอกว่าด้วยความที่ดีไซน์ของเขาครับเขาดีไซน์มาให้ติดรับกันกับชุดบั้นท้ายของรถเป็นแผ่นขนาดใหญ่ขึ้นมาณจุดนี้ครับดีไซน์อาจจะดูสวยแต่ว่าในเรื่องของการจับกระชับเนี่ยมันไม่ค่อยรับกับฝ่ามือเท่าที่ควรนะครับตรงนี้คือจับแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่เต็มกริปมือนั่นเอง ขุมพลังเครื่องยนต์ eSP+ ใหม่ SOHC 4 วาล์วต้องเรียกได้ว่าใหม่หมดจดจริงๆทั้งลูกสูบที่ขนาดใหญ่ขึ้นทำให้ได้ความจุเพิ่มขึ้นมาเป็น 157 ซีซีมีการขยายลิ้นเร่งจาก 26 มาเป็น 28 มิลปรับหม้อกรองอากาศใหม่ทั้งในส่วนของขนาดให้ใหญ่ขึ้นมาอยู่ที่ 4.9 ลิตรและปรับทิศทางการไหลของอากาศให้ดีขึ้นจึงทำให้อากาศสามารถไหลเข้าห้องเผาไหม้ได้มากยิ่งขึ้น เพิ่มหัวฉีดน้ำมันเครื่องใต้ลูกสูบ Piston Oil Jet ออกแบบเพื่อลดแรงเสียดทานลูกสูบและเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อนส่งผลให้ช่วยยืดอายุเครื่องรวมไปถึงลดเสียงเครื่องยนต์ลงด้วย นอกจากนี้มีการปรับเปลี่ยนใหม่ในอีกหลายส่วนด้วยกันทั้งชุดตัวดันโซ่ Timing ไฮดรอลิกใหม่ออกแบบชุดเพลาข้อเหวี่ยงใหม่ที่เพิ่ม Rolling Bearing และเพิ่ม Balancer ช่วยให้เครื่องยนต์เดินเรียบและลดแรงสั่นสะเทือนลง ในส่วนของ Feeling เครื่องยนต์ตัว PCX 160 นี้นะครับมันแรงจริงๆสมกับที่หลายคนเขาบอกกันครับตั้งแต่เปิดคันเร่งออกตัวเนี่ยเวลาเรากระแทกคันเร่งออกไปครับสามารถเร่งแซงเวลาขี่ในเมืองได้อย่างสบายๆนะครับความเร็วจะไหลขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงต้นกลางยันปลายเลยครับสำหรับผมให้เครื่องยนต์บล็อกนี้ถือได้ว่ามีความแรงเป็นแถวหน้าของรถในกลุ่ม AT 150 ซึ่งจะให้ว่าไปนะครับก็คือจาก PCX 150 ที่เป็นเครื่องยนต์บล็อก ESP ปรับใหม่มาเป็น eSP+ มันก็จะสอดคล้องกันกับตัว Forza 350 ครับจาก Forza 300 เนี่ยอาจจะไม่ได้แรงมากใช้เครื่องยนต์บล็อก ESP ปรับมาเป็นบล็อก eSP+ ซึ่งถือว่าโดดเด่นมากครับในคลาสของ Big Scooter ในกลุ่มพิกัด 300 เช่นเดียวกับตัว PCX 160 ตัวนี้นะครับเพราะว่าแรงม้าของเขาที่เคลมอยู่จะอยู่ที่ 15.8 แรงม้าซึ่งตัวเลขนี้ก็ต้องถือว่าสูงสุดในคลาสของ AT 150 แล้วส่วนความเร็วปลายนะครับอย่างที่บอกแล้วว่าความเร็วตั้งแต่ช่วงต้น ยันกลางเนี่ยครับจนถึงความเร็วสูงๆมันไหลขึ้นลื่นๆต่อเนื่องใช่ไหมครับความเร็วปลายที่เราทำได้นะครับจะอยู่ที่ 117 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามหน้าปัดซึ่งตัวเลข GPS จะได้เท่าไหร่ยังไงเพื่อนๆสามารถกดดูที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนได้เลยจากที่บอกไปนะครับว่า Top Speed ของรถคันนี้อยู่ที่ 117 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อนๆหลายคนก็คงมีข้อข้องใจว่าการที่เคลมว่าเครื่องยนต์ลูกนี้แรงที่สุดแล้วทำไมมันบิดได้แค่นี้ผมต้องชี้แจงอย่างนี้ครับในคลิปทดสอบ Top Speed เนี่ยทางทีมงานเรานะครับแอดมินจอนเนี่ยไปทดสอบซึ่งน้ำหนักตัวอยู่ที่ 90 กิโลกรัมไม่เพียงเท่านั้นครับตัวเลขระดับนี้เนี่ย ได้โดยที่ไม่ต้องหมอบครับในขณะที่รถหลายคันกว่าเราจะไหลไปถึง top speed เนี่ยครับจะต้องหมอบนะครับเพื่อลดแรงต้านลมแต่เจ้า PCX 160 คันนี้คือขี่หลังตรงก็ได้ตัวเลขนี้สบายๆเลยหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเครื่องยนต์บล็อกนี้มีกำลังเหลือๆไงครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆอยากได้ความเร็วปลายที่มากกว่านี้นะครับก็สามารถไป modify เพื่อปลดล็อกตัวเลข Top Speed ให้มากกว่านี้ได้อย่างง่ายๆเลยครับ ไม่เพียงเท่านั้นครับด้านอัตราสิ้นเปลืองของเขา Honda เคลมอัตราสิ้นเปลืองไว้ที่ 50 กิโลลิตรจากที่ผมได้ลองขี่ใช้งานจริงครับแบบทั่วๆไปไม่ได้เน้นกระแทกคันเร่งมากนักนะครับมีตัวเลข 40 กิโลเมตรต่อลิตรให้เห็นอย่างสบายๆขณะที่การที่เราไปขี่ทดสอบ top speed ด้วยความเร็วสูงๆกระแทกคันเร่งแช่ไว้ตลอดเวลาก็ยังได้ตัวเลขแถวๆ 34-35 กิโลเมตรต่อลิตรเลยครับดังนั้นเครื่องยนต์ลูกนี้นอกจากแรงแล้วสำหรับผมก็ต้องถือว่าค่อนข้างประหยัดพอสมควรเลยเมื่อเทียบกับความแรงที่ได้มา ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นโช้คอัพหัวตั้ง telescopic ทางด้านหลังเป็นโช้คอัพหลังคู่ที่ไม่สามารถปรับระดับได้ เฟรมแบบใหม่ที่ออกแบบให้เบาลงแต่ทว่ากลับแข็งแรงขึ้น ในส่วนของ feeling ช่วงล่างนะครับเดี๋ยวผมแยกทั้งด้านหน้าและด้านหลังพูดทีละส่วนแล้วกันครับทางด้านหน้าครับถ้าเพื่อนๆขี่แบบใช้งานปกติทั่วๆไปก็ต้องเรียนว่ามันทำงานได้โอเคเลยแต่ว่าจุดที่บอกไปในข้างต้นก็คือแฮนด์เนี่ยเขาให้ตัวได้ใช่ไหมครับดังนั้นเวลาที่แบบขี่มาเร็วๆเพราะเครื่องยนต์บล็อกเนี่ยแรงเนาะแล้วเบรกหนักๆเนี่ยครับพอให้ตัวได้เนี่ยมันก็เลยรู้สึกเหมือนแบบการ control เนี่ยมันจะดูวิววิวไปสักนิดหนึ่งนะครับจุดนี้ก็ถือเป็นข้อสังเกตสำหรับแฮนด์ที่ให้ตัวตรงนี้ได้แล้วกันครับทางด้านหลังต้องบอกว่าการ set up ของเขาออกมาเนี่ยมันค่อนข้างแข็งครับถ้ายิ่งมีคนซ้อนนะต้องบอกว่า แข็งเด้งแล้วก็กระด้างพอสมควรเลยเวลาที่ขี่ในเมืองแล้วถนนมันไม่ราบเรียบเนี่ยครับจะรู้สึกถึงแรงเด้งสั่นสะเทือนขึ้นมาค่อนข้างจะตลอดเวลาแต่การแก้ปัญหาจุดนี้ครับก็ทำได้ง่ายๆเพราะว่า การเปลี่ยนโช้คอัพแต่งเนี่ยครับเชื่อได้ว่าเป็นตัวเลือกของแต่งอันดับต้นๆของใครหลายคนที่ใช้รถแนวพรีเมียม AT อยู่แล้ว ระบบเบรกทางด้านหน้าเป็นจานดิสเดี่ยวทำงานร่วมกับปั๊มคาลิเปอร์ 2 pot ทางด้านหลังในรุ่นนี้ ABS จะให้เบรกหลังมาเป็นแบบจานดิสเดี่ยวที่ทำงานร่วมกับตัวคาลิเปอร์ 1 ลูกสูบขนาดใหญ่ สำหรับตัวระบบเบรก ABS จะมีให้เฉพาะด้านหน้าเท่านั้นนะครับ ซึ่งสเปคนี้ก็เป็นสเปคเบรกเช่นเดียวกับตัว ADV 150 สำหรับสเปคเบรกนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ ถ้าเพื่อนๆเอาไปเปรียบเทียบกับตัว PCX 150 ครับ ตัวนั้นด้านหน้าเขาจะเป็นปั๊มคาลิเปอร์ 3 pot แต่ตัวเนี้ยให้ 2 pot แล้วถามว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันด้อยกว่าหรือเปล่า ต้องตอบว่าไม่นะครับ เพราะจากการใช้งานเนี่ยจุดหนึ่งเลยคือรุ่นนี้ ABS จะให้สเปคเบรกหลังเป็นจานดิส เพราะฉะนั้นครับเรื่องประสิทธิภาพเนี่ยมันดีกว่ารุ่นเดิมอย่างแน่นอน แต่ว่าในเรื่องของ character ตัว PCX 150 และ 160 จะมีความแตกต่างกันอยู่ประมาณหนึ่งตัว 150 ลักษณะการเบรกของเขาจะค่อนข้างนุ่มนวลกล่าวก็คือครับจะค่อยๆไล่น้ำหนักลงได้ แต่ว่าตัวนี้ 160 ครับมันจะจับไวขึ้น แม้จะบีบลงน้ำหนักไม่มากครับ แต่เบรกก็สามารถจับได้เต็มอย่างมีประสิทธิภาพตามความแรงของมันแล้ว เนื่องจากเบรกทางด้านหลังไม่มีระบบ ABS ดังนั้นถ้าหากกดเบรกทางฝั่งซ้ายแรงๆ เวลาที่ถนนลื่นต้องให้ความระมัดระวังมากเป็นพิเศษครับ เพราะอาจล้อล็อกได้ นอกเหนือไปจากระบบ ABS แล้วครับ ทาง Honda ยังมีระบบช่วยด้านความปลอดภัยเพิ่มเข้ามาอย่าง HSTC ด้วย หรือเรียกง่ายๆก็คือระบบ Traction Control นั่นเอง ซึ่งการทำงานของเขาครับ ถือว่าจับได้ไวทีเดียว ถ้าเกิดเราขี่บนพื้นถนนลื่น ตัวรถจะไม่ปล่อยให้เราล้อหมุนฟรีสูญเสียการควบคุมอย่างแน่นอนครับ สรุปแล้วครับ PCX 160 ถือเป็นรถพรีเมียม AT ในช่วงพิกัด 150 cc ซึ่งต้องบอกว่าในเรื่องของความแรงเนี่ยของเขาถือว่าแรงเป็นเบอร์ต้นๆของรถในคลาสนี้แล้วครับสำหรับความเร็วปลายผมต้องเรียนอย่างนี้ครับ ด้วยความที่ PCX 160 เนี่ยกำลังเครื่องของเขานะครับเหลือๆอยู่แล้ว ดังนั้นเพื่อนๆสามารถนำมันไป modify ต่อได้ครับ จะปรับเซตยังไงให้ตรงกับความเร็วที่คุณต้องการในการขับขี่ก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายครับ ไม่เพียงเท่านั้นในเรื่องเทคโนโลยี PCX 160 คันนี้ ถือว่ามีเพียงพอให้ใช้สำหรับรถในคลาสนี้แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวระบบ HSTC แล้วก็กุญแจแบบ Smart Key Idling Stop และ ABS ส่วนรุ่นและราคานะครับ ตัว PCX 160 จะมีด้วยกัน 2 รุ่น 2 ราคาครับ เริ่มที่ตัวท็อป ABS คันนี้นะครับ จะอยู่ที่ 91,900 บาท มี 2 สีให้เลือกครับ ก็คือคันนี้ที่เป็นสีแดงน้ำตาล และอีกคันหนึ่งจะเป็นสีดำน้ำตาล และอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น Standard ซึ่งจะมีราคาอยู่ที่ 85,900 บาท มีด้วยกัน 3 สีก็คือ สีเทาดำ สีแดงดำ และสีขาวดำ เขาจะตัดสเปคลงจากตัว ABS คันนี้ครับ อยู่เล็กน้อยก็คือเบรกด้านหลังจะให้มาเป็นดรัมเบรกและไม่มีในส่วนของตัวระบบ HSTC และระบบ ABS ที่จะถูกตัดออกไปใช้ในส่วนของระบบ Combine Brake แทน โดยเพื่อนๆที่สนใจเจ้า PCX 160 คันนี้นะครับ ก็สามารถไปรับชมตัวจริงกันได้เลยที่ Honda Wing Center ใกล้บ้านคุณทั่วประเทศครับสำหรับในคลิปต่อไปครับ ทางทีมงาน MotoRival เราจะมานำเสนอเนื้อหาสาระอะไร ผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆ คุณผู้ชมทุกท่าน ติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ YouTube นี้ฝากกด Subscribe แล้วกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆ นอกจากนี้ตัว facebook.com/motorival ฝากเข้าไปกดไลค์ติดตามไว้เป็นแบบ Favorite จะได้ไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆ แบบ Real Time เลย วันนี้ผมพลและทีมงาน MotoRival ต้องขอลาคุณผู้ชมท่านไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ